อืม อืม อร่อยครับท่านผู้ชม หวานครับ หวานมาก แล้วก็กรอบด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโจ้เกษตรชิวๆนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงผักนะครับ สลัดคุณต้นครับ สลัดอันดับหนึ่งของอำเภอพุทธสงฆ์นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณต้นกันนะครับ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับครับ
นะครับวันนี้ก็ได้มาดูแบบโอ้โหมันอลังการมาก สวยงามมากอ่ะ คุณต้นมีไอเดียยังไงถึงได้เริ่มต้นปลูกผัก เพราะว่าปกติก็รู้จักกับคุณต้นก็คุณต้นก็เป็นไลฟ์สไตล์แบบว่าขับรถบิ๊กไบค์สไตล์อินดี้มีรถเอ่อเวสป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันต่างจากการที่เรามาทำเกษตร คุณต้นมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไอเดียยังไงถึงได้เริ่มมาทำผักครับผม
อืม อันดับแรกอยากกินครับ อยากกินหาซื้อยาก
อืม
อันดับแรกคือตอนแรกก็อยากปลูกกินเองครับ
แล้วทำไมคุณต้นถึงต้องเลือกเป็นผักสลัดครับ
ก็ในตลาดไม่มีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างคือเอ่อถ้าเกิดจะขายนะครับในสลัดเนี่ยมันไม่มีคู่แข่งที่นี่นะครับ เหมือนเป็นเจ้าเดียวเลย
อ๋อ ใช่เพราะว่าตลาดบ้านเราที่เข้าไปมันก็จะมีพวกต้นหอมมีผักอะไรพวกผักบุ้งผักอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณต้นพาเชิญเดินเดินชมครับว่า
ได้ครับได้เชิญครับ
ที่ปลูกนี่มีผักอะไรบ้างครับ
ก็มีสลัดต่างๆครับมีอันนี้เป็นผักกาดหอมฮอนี่ green oak นะครับ อันนี้เป็น red oak ครับ นี่ red coral
สวยมากเลยครับ
นี่ครับ ปลูกสลับสลับกันครับ
แล้วผักที่ขายดีที่ฟาร์มนี้คืออะไรครับ
เป็น green oak ครับ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะซื้อไปทำสลัดโลขายครับ
เพราะเห็นนู่นฝั่งนู้นก็ปลูกโอเคนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเราจะเริ่มต้นเนี่ยครับต้องต้องต้องมีอะไรมาครับ ในการปลูกผักสลัดเนี่ยครับ
เริ่มต้นนะครับ คืออันดับแรกควรมีไฟฟ้าครับที่นี่ใช้ไฟ
อุปกรณ์ ไฟฟ้า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในการทำให้น้ำมันมันหมุนมันเวียน แล้วก็ควรมีน้ำครับ เช็คน้ำว่าควรจะมีค่า pH เป็นกลางคือ pH เจ็ดนะครับ แล้วก็มีโต๊ะปลูกก็เป็นนี่ครับ
อ๋อ เป็นโฟมแล้วก็เป็น
เป็น น้ำครับ
น้ำเป็นรางน้ำ
ใช่น้ำก็จะลงลงลงตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็จะให้มันขึ้นอยู่ตรงหัวแปลงนี้เขาเรียกท้ายแปลงครับ ก็จะวนอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
แล้วทำไมคุณต้นถึงเลือกเป็นไฮโดรโปนิกนะครับแถวบ้านเราก็จะปลูกเป็นขุดดินปลูกนะครับ
ขุดดินปู
แต่ว่านี่เป็นระบบไฮโดรโปนิกนะครับ
<laughs> พอได้ศึกษาแล้วรู้สึกว่าไฮโดรมันมันดูแลง่ายครับ มันไม่ยุ่งยากเหมือนการปรุงดินทำดินรดน้ำนี่ครับ ชอบที่แบบความสะดวกสบายดูแลง่ายมากกว่าครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือแปลงอนุบาลนะครับ ก็คือเราจะ
อนุบาล
เพาะก่อนเพาะเมล็ดจาก จากฟองน้ำนู่นนะครับพอมันโตสักหน่อยหนึ่งเราก็มาใส่โฟมอนุบาลครับเพื่อรอรอขึ้นแปลงปลูก
อันนี้คือเอาเมล็ดมาใส่ในนี้เลยฮะ
ใช่ครับพร้อมเลยในฟองน้ำ
คือในขั้นตอนนี้คือไม่มีดินเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีดินเลยครับ พอมันก็ไม่ยากเลยครับซื้อเดี๋ยวนี้มีโฟมสำเร็จขายทุกอย่างไม่ก็สั่งในอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง ของทุกอย่างสั่งจากอินเทอร์เน็ตหมดเป็นฟองน้ำตัดมาสำเร็จ
ตัวนี้คือฟองน้ำคือใส่ได้ ครั้งเดียวใช่ไหมต่อต่อต่ออ๋อคือตัดใส่เป็นเม็ดอย่างนี้แล้วก็เอาไปใส่ใน
ใช่ครับ เพราะ
ตัวนู้น
ใช่ฟองน้ำก็ติดต้นขายไปด้วยเลยขายทั้งฟองน้ำไปด้วยเลยครับ
อ๋อ อ๋อ แปลงนี้ก็จะย้ายมา นี่หรือหรือหรือว่ายังไงครับหรือว่า
ใช่ ก็คือพอเราเราเก็บสมมติเราเก็บแปลงนี้เสร็จ อ่าพอเสร็จเราก็ล้างแปลงนะครับ นี่แปลงนี้ พอเราเก็บเสร็จไปเราล้างแปลงเสร็จแล้วก็ เอาที่อนุบาลรอเนี้ยขึ้นมาปลูก ต่อได้เลยครับ
คือปลูกปลูกครั้งเดียวแบบว่าเอาที่อนุบาลมาใส่แล้วก็
ใช่รอเก็บ
ปลูกเป็นแบบนี้แล้วก็ครั้งเดียวยาวเลยจน
ใช่จนเก็บครับใช่ครับอืม
เก็บเกี่ยวอ๋อเอออีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบข้อดีของมันคือ เวลาเราเก็บเราเก็บไปทั้งราก
ครับใช่
ใช่ไหมเอาไปแล้วก็ไปวางขายเนี่ยเราก็เอาแช่น้ำไว้
ใช่ครับ
มันก็ไม่เหี่ยว
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนผักในตลาดนะบางครั้งที่เขาไปวางไว้มันก็เหี่ยวก็ต้องเอาพวกสารอะไรมาฉีดเพื่อให้มันสดชื่นอยู่นะครับ
อ่า อ่า ใช่ครับใช่
แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือสามารถ เก็บคือเหมือนเหมือนเราเอาไปวางปลูกที่อื่นอ่ะเอาไปวางไว้ในกระมังที่มันมีน้ำมันก็สามารถอยู่ได้เก็บได้นาน
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
และปุ๋ยนี่คือใช้ปุ๋ยยังไงครับ
มันเป็นปุ๋ยของไฮโดรโปนิกโดยเฉพาะเขาเรียกปุ๋ยเอ
อ๋อ
บี ครับ
ก็น่า จะมีนะอินเทอร์เน็ตก็ลอง search หากันดูนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนผสมก็เหมือนกันทุกอย่าง
ทุกอย่างครับใช่ครับ
พื้นที่ที่คุณต้นปลูกอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ พื้นที่ทั้งหมดในการปลูกผักเนี่ยเพราะว่า
เฉพาะปลูกผักเนี้ย
มองมองดูดูอยู่ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะฮะก็สามารถปลูกได้
ไม่ไม่ถึงสองงานครับเล็กๆเองครับเพราะโต๊ะหนึ่งก็ประมาณแค่เจ็ดเมตรคูณสองเมตรสิบเองครับ
อ๋อ อืมก็ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะปลูกเป็นอาชีพได้นะครับ
ใช่ครับได้เลยครับ
ก็โต๊ะหนึ่งเนี่ยเราเราขายได้ประมาณ ประมาณกี่บาทครับโต๊ะหนึ่งได้ประมาณกี่กิโล
ไม่ได้ไม่ได้กะเลยครับว่าขายไปเรื่อยเราไม่นับว่ามันได้กี่โลหรืออะไรเลยนะครับ
เราขาย อันนี้แบบทำแบบด้วยความสุข
ใช่ครับใช่
เออโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมนะครับการทำเกษตรก็ควรจะเริ่มต้นด้วยความสุขนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราทำออกมาดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับภาพ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นผักสลัดของคุณต้นมันสวยมากเลยนะครับช่วงนี้ อยากให้คุณต้นนะฮะให้แนวความคิดนะครับว่า
เนี่ย
ถ้าคนอยากที่จะเริ่มทำเกษตรนะครับควรจะเริ่มต้นยังไง
ก็ เริ่มปลูกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกกับดินปลูกกับน้ำนะครับก็ทดลองเลยว่าเราชอบไหม
ปัญหานี่หน้าไหนปลูกยากที่สุด
ไม่มีครับส่วนใหญ่มีปัญหาก็ไม่ปลูกครับ
อ๋อ ดีครับ
<laughs> <laughs> คือ ไม่อยากไม่มองที่ปัญหาครับคืองานทุกงานเนื้องานทุกงานมีปัญหาหมดแหละแต่แค่ว่าเราอะไปโฟกัสมันหรือเปล่า
อืม ครับก็ขอบคุณครับนะครับสำหรับคุณต้นนะครับสำหรับแนวความคิดแล้วก็ไอเดียดีๆครับในการเริ่มทำเกษตรนะครับใครที่สนใจนะครับในการที่จะ
<laughs>
เอ่อ เริ่มต้นปลูกผักแล้วก็อยากจะปลูกอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาที่เพจสลัดคุณต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าจะติดต่อเรื่องเอ่อจะทำระบบอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวปรึกษาคุณต้นได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับคุณต้นก็ใจดีนะครับให้สลัดเรามาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา กินผักสลัดนะครับ จะมาชิมผักสลัดคุณต้นว่าอร่อย อืมแรง นี่เรามาชิมผักสลัดคุณต้นนะครับ นี่นะครับนี่ butterhead เป็นผักที่ผมชอบนะครับ มาลองลองชิมกันเราจะมากินกับ นี่นะฮะส้มตำนะครับ อืม น่ากินมากเลยนะครับ ห่อเลยครับห่อเลยห่อเลย อืม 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 อร่อยครับท่านผู้ชม หวานครับหวานมากแล้วก็กรอบด้วย อืม ผักนี่แบบ กรอบแล้วก็หวานมากนะครับ ไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะฮะ อร่อยอร่อยเดี๋ยวลองอีกคำหนึ่ง สลัดคุณต้นกินกับอะไรก็อร่อยนะครับสโลแกนของเขานะฮะ ใครสนใจก็ เข้าไปติดตามได้เลยนะครับในเพจนะครับสลัดคุณต้นนะครับ อืม อร่อยมากเลยฮะกินกับส้มตำอร่อยมากมันแบบ กินมันอร่อยกว่ากินกับผักอย่างอื่นนะผมว่านะผมกินกับผักกาดธรรมดาแล้วก็กินกับแบบพวก อืมผักสลัดธรรมดา ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีกลิ่นเลยนะฮะ มันมีเก็บบางครั้งมันจะมีกลิ่นฉุนของผักนะครับแต่ว่านี่มัน มันหวานไปเลยนะฮะแล้วก็กรอบมาก อร่อยอร่อยครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับที่เพจสลัดคุณต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเกษตรชิวๆนะครับผมจะหาสาระดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมมันอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมโจ้ชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ